สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีสาระดีๆมาฝาก อาหาร 12 อย่างที่ต้องทานเพื่อช่วยแก้อาการท้องผูกทำให้ขับถ่ายสะดวกโดยไม่ต้องพึ่งยาระบายค่ะ อันดับแรกข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต ขนมปังโฮลวีตนะคะ มีใยอาหารแล้วก็ไฟเบอร์สูงมากๆ จำเป็นต่อระบบขับถ่ายทำให้ลำไส้นุ่ม เคลื่อนตัวได้ดี ขับถ่ายของเสียได้ดีและรวดเร็วจ้ะ อันดับที่ 2 ถั่วแล้วก็ธัญพืชต่างๆนะคะ มีกากใยอาหารสูง แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่ายให้ทำงานได้ดี ต่อมาเป็นโยเกิร์ตและก็นมเปรี้ยวควรทานเป็นประจำ เพราะว่ามีจุลินทรีย์และแบคทีเรีย ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับลำไส้ใหญ่นะคะ ช่วยทำให้อุจจาระนิ่ม ง่ายต่อการขับถ่ายจ้า อันดับที่ 4 ลูกพรุนและก็ลูกเกดเป็นของว่างขบเคี้ยวที่แสนอร่อยค่ะ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินซี มีกากใยอาหารสูง และยังช่วยทำให้ระบบขับถ่ายนะคะทำงานได้ดี อันดับที่ 5 เม็ดแฟลกซ์เป็นซุปเปอร์ธัญพืชค่ะ สามารถนำไปใส่อาหารต่างๆได้ ทานแล้วจะพองตัวช่วยดูดซับของเหลว เพิ่มกากใยนะคะทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น อันดับที่ 6 เม็ดแมงลักค่ะ มีเมือกลื่นๆ ช่วยทำให้การขับถ่ายง่าย ก่อนทานต้องนำไปแช่น้ำจนพองตัวก่อน เพราะถ้าทานแบบไม่แช่น้ำนะคะ จะทำให้ไปดูดซึมน้ำในลำไส้ แล้วก็ทำให้เกิดอาการท้องผูกค่ะ อันดับที่ 7 มะละกอ ผลไม้สีเหลืองส้ม หวานอร่อย อุดมไปด้วยกากใยอาหาร แล้วก็ยังช่วยแก้อาการท้องผูกได้ดีด้วยค่ะ อันดับที่ 8 แอปเปิลช่วยทำให้อิ่มโดยไม่มีน้ำตาล เพิ่มกากใยอาหารนะคะ ลดอาการท้องผูกทำให้ขับถ่ายดีมากเลยค่ะ อันดับที่ 9 น้ำมะขามเปียกนะคะ มีความเข้มข้น ใส่เกลือเล็กน้อย ทานก่อนนอน 1-2 ชั่วโมง จะช่วยให้ขับถ่ายในช่วงเช้าได้ดีเลยค่ะ อันดับ 10 น้ำอุ่นผสมมะนาว โดยดื่มหลังจากตื่นนอน จะช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ใหญ่นะคะทำให้ระบบขับถ่ายเป็นธรรมชาติ อันดับที่ 11 คือมะเฟือง ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ควรทานมะเฟือง 2-3 ลูกขณะที่ท้องยังว่าง จะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อันดับสุดท้ายก็คือกล้วยค่ะ นอกจากจะมีสารอาหารที่มีประโยชน์แล้ว ก็ยังมีกากใยอาหารสูงนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีค่ะ ถ้าท่านชอบสาระดีๆ แล้วก็เมนูอาหารอร่อยๆจากครัวแม่ผึ้งอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆติดตามได้เลยนะคะ